ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนนะครับผมมื้อนี้อยู่กับ ซ่องน้องตังลื่นความ Chanal เด้อผม มื้อนี้เฮาสิมา เฮ็ด challenge เอาชีวิตรอดนะครับ เฮาเอาชีวิตรอดอยู่ให้เฮานี่อยู่นานบ่นานนี่น้าน้องปั้นนะครับน้าน้องปั้น น้าน้องคนนี้เนาะ นี่เฮาสิเฮ็ด EP 1 EP 2ว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้เฮ็ดบ่โอเค เขาจะไปกินอาหารกันเพราะว่าเขาได้อาหารมาเลย เปิดคลิปเขาได้อาหารมาเลยโอเคไปกินอาหารกันเลยไปนี่นะครับ อาหารเขาบักฮุ้งครับผมหรือมะละกอครับ เขาไปหามาจากวงคน นะมันมีต้นบักฮุ้งอยู่คนนะบักฮุ้งสุกเนาะเขาก็เลยมากินนะประเทศนี้เขาเอามากินเขากินเป็นหน่วยนึงแล้วมันแซ่บเขาก็เลยมากินนี่แหละ หาอาหารด้วยนี่เบื้องหน้าแต่ละคน เบื้องหน้าแต่ละคน มื้อนี้ หัวหน้าแก๊งเขาก็บ่มาเด้อครับหัวหน้าเขาก็บ่มา มึงบ่ได้ติดเกมที่บ้าน
จังไดดีไอ้
เอามึงบาดเดี๋ยวเอาทางนั้นปาด
จังไดอะ
มึงก็เอาทางนั้นปาด
ทางไหน
ผิดทางแล้วน่ะเออ
เฮ็ดจังไดอะ อ๋อ
ปาด
ปาดเครื่องจ้ะ
ปาดเครื่องก่อน ปาดเครื่องทางเออ เขาเดี๋ยวคงมา เกือบแล้ว
เยอะหัวหน้า
เขาก็ชีวิตหลอดของแท้ได้นี่ อ๋อ เบอร์นี่แม่ เออให้น้องกินรถอ่ะกินกินกินให้เลยเอาแม่จับเอาแม่
เอาไปหยัง ก็กินทีหลังอะไร
โอเค
เราจะหากันนะ
โอเคครับ ตัดไปตอนกินเลย เงียบ โอเคครับเฮากับซี่ไม้กินกันเลย แบ่งเสร็จไปเอาเลยเด้อ
เอาเลยเอาเลย
เอาไหมก้าวเอาไหม
เอ้ยมามากินบักกินบักกอก่อนกินบักกอก่อนมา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 
เอา เออ
เออจะเหลือไปให้ทีมงานเขาก่อนเนาะ กินกินไหมกินไหมเอาเลยเอาเลย
เอากะให้ปากกานะคุณนะเอาไหม
เอาเลยเนี่ยกะ ปอด
อากาศว่ากิน
บ่กินเตะ
อร่อยมาก
หวานเข้มข้น
ก็ออกของผมอ่ะ
มันยังบ่สุกหลาย
มันทันเลยเละ
ใส่ได้ครับเสียบมัน
มา
ล้างมือไป
กินกินกินเปลี่ยนทะ
แล้วหาคนงาน
เบิ่งเบิ่งแต่ละคนกินเบิ่ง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 
เออเนี่ยเปียงเนี่ย เอาอันนี้ผู้ใดเที่ยว
อ่ะขอให้
เอาละแบ่งครึ่งกับไอ้เนาะ
กำลังหมด
อีใจติฮะ
แซ่บ เอาได้เอา
บาดิบาดิ
กินจ้ะ เฮ้ย
โอเคครับ
ปั้นกินมาปั้น เออเดี๋ยวที่เดี๋ยวหายต้องเก็บ
คลิปกับบ่หลายนะครับ นี่เขาก็สิไปหาหมู่อื่นน้ำเขาก็สิไปทายหมู่อื่นน้ำ
ไปหาเที่ยว
มื้อนี้นะครับอันหัวหน้าเขาก็บ่อยู่หัวหน้าเขาอยู่บ้านเพิ่นมาบ่ได้ หลังจาก เขาไปเล่น ดงหน่อยมาเด้อครับผม ไปดงหน่อยแต่มื้อวานถึกด่า
ไปเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
บ่กล้าบ่ไกลหัวน้องซ้ายว่าทีนี้
ฝากลูกบ้างนะ ไปได้ไป
ถ่ายเดี๋ยวดิ เขาก็สิกินไปเรื่อยๆ
อันนี้เอาเก็บไว้
เก็บไว้ให้ทีมงาน
โอเคเขาจะไปหา เฮ็ดของต่างๆเลยครับโอเค
หมดแล้วเพื่อน
ไปเบิ่งรัวๆเลย ไป